กรณีของคลิปหรือว่าภาพนิ่งนะฮะของคุณหนึ่งนะฮะหนึ่งจักรวาลเสาธงยุติธรรมนะครับที่เป็นโปรดิวเซอร์เพลงชื่อดังนะครับที่มีปัญหานะ
ครับ อา
ที่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะครับเราก็ไม่อยากจะไปพูดถึงมากนะครับก็
ครับ
ความคืบหน้าครับเมื่อวานครับพลตำรวจตรีวรวัฒน์วัฒนนครบัญชาครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับได้กล่าวกรณีนี้นะฮะหลังจากที่เกิดเรื่องนี้
ครับ
ตำรวจเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเห็นรูปเห็นคลิปแล้วเนี่ย
อืม
มันก็จะเข้าข่ายเปล่าไม่รู้แหละ
อา
ก็ประสานไปยังตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์นะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่นักสังคมสงเคราะห์นะฮะโดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 30 ของพรบคุ้มครองเด็กไปตรวจสอบได้แต่ว่าเห็นว่าครอบครัวเนี้ย ไปต่างจังหวัดไปเที่ยว แล้วก็คุณหนึ่งเขาก็ โพสต์ปกตินะ
ครับ
เขาก็โพสต์รูปปกติ ไม่มีอะไรแต่ว่า อาจจะไม่มีรูปพวกนั้นแล้วล่ะ
อืม
นี่ครับทางพลตำรวจตรีวรวัฒน์ก็บอกนะครับว่า เห็นคุณจักรวาลเนี่ยนะครับได้ยืนยันผ่านทางรายการทีวีรายการหนึ่งนะฮะว่าจะพร้อมให้ความร่วมมือในทุกด้าน ก็อาจจะต้องเรียกมาสอบนะครับว่าพฤติกรรมดังกล่าวเป็นการล่วงละเมิดหรือเป็นการแสดงความรักของพ่อกับลูกที่เกินขอบเขตไปหรือไม่ ก็จะต้องสอบปากคำนะครับแล้วก็ประกอบหลักฐานที่มีอยู่ ถ้าเข้าข่ายก็อาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาข้อกฎหมายต่อไป
อืม
นี่ แหม คือเรื่องนี้เนี่ย ต้องมองในบริบทหรือว่า ความรอบด้านให้มันเยอะขึ้น
อา
มันไม่ใช่แค่เรื่องพ่อโพสต์อะไรแค่นี้มันเป็นเรื่องของเด็กด้วย
แสดง อืม
นะเด็กเนี่ย น้องลูกสาวอายุตั้งแต่8-9 ขวบ นะ 9 ขวบฮะนี่ครับมีเพจหมอโอนะครับ
มัน
เพจหมอโอก็คือเพจของผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิราพรอรุณากูลฮะเป็นกุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่น โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับเขาโพสต์เนี่ย ในทำนองว่า เป็นห่วงครอบครัวนี้นะว่า สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันอาจจะดูแล้วเหมือนรุนแรงเกินไปแล้วก็มากเกินไป จนอาจจะกลายเป็นเหยื่อของไซเบอร์บูลลิง
อา
ก็คือการต่อว่าซ้ำๆเดิมๆทางโลกออนไลน์เหมือนล่าแม่มดอะไรเงี้ย
อะฮะ
ทั้งที่มันอาจจะไม่รุนแรงขนาดนั้นนะ บางคนเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ความรู้สึกในใจไง ว่า โอ้โห คนมาหาว่าเราไปทำอะไรลูกอะไรเงี้ยนะแต่มันอาจจะส่งผลกระทบถึงหน้าที่การงานที่กำลังรุ่งโรจน์นะหลายคนแทบหมดอนาคตเลยแล้วก็มีประเด็นของ digital footprint ด้วย
อืม
นี่ที่ควบคุมอะไรไม่ได้เลยก็คือว่า รอยอะไรอะ รอยแผล ที่มันยังจารึกอยู่ในโลกออนไลน์ตลอดไป
อ่า ครับ
ไอ้ digital footprint เนี่ย
อืม
เหมือนกับไปโพสต์รูปโป๊หรือว่าโดนแชร์เรื่องคลิปโป๊อย่างเงี้ย เอาออกไงก็ไม่หมดอ่ะมันก็คาอยู่อย่างนั้นอ่ะ คุณหมอโอก็คงจะประมาณว่า นึกถึงใจของลูกสาวอะ
อ่า
ว่าเดี๋ยวโตขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืม
นะก็อยากจะคุณหมอโอก็อยากจะวอนสังคมให้โอกาสอย่า ไปรู้สึกว่าโอ้โหมันแย่มันอะไรนะให้โอกาสเด็ก
ก็อย่า ความรู้สึกผมนะก็อย่าก็คือจบแล้วก็จบอ่ะก็อย่าไปนั่นมาอีกแล้วอย่าให้
ใช่ ใช่
คนอื่นมาโหนอะไรกันเยอะแยะ
ก็เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนี่ก็โหนเนี่ย วรวัฒน์เนี่ยไม่จำเป็นหรอกแต่ความรู้สึกผมนะ
อืม
จริงๆนะ เขาก็เป็นพ่อลูกกันไงแล้วก็จบไปแล้วจะไปเรียกมาสอบเลยให้เป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวถ้าคุณเก่งต้องมาเอาเป็นข่าวอีก
อืม อ่า
ถูกป่ะอย่าไปคิดอย่างนั้นดิมันพิสูจน์ยาก
แล้วทีนี้มันจะไปเรียกสอบเสร็จปุ๊บวันนี้เรียกสมมติถ้าเกิดผิดมีขั้นตอนแจ้งข้อหาอะไรนั่นนู่นนี่ทีนี้มันยาวเลยนะถ้าเกิดผิดท่านะ
ใช่ไง
เออ
แล้วถ้าต้องเรียกน้องมาสอบอีกอะเอานักสังคมสงเคราะห์มาสอบวุ่นวายเลย
นะฮะ
ไม่ควรไง คือถ้าเป็นพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงก็ยังพอจะเข้าข่ายนะ
อืม
นี่เขาลูกพ่อกันจริงอะนะ ไอประเด็นดราม่านี่นะนอกจากคุณหนึ่งจักรวาลแล้วเนี่ยนะครับยังมีเกิดขึ้นกับพี่เท่งเถิดเทิงอีกเห็นว่าไปโพสต์รูปรูปหนึ่งแล้วก็แฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์ในลักษณะ ทีเล่นทีจริงอ่ะคุณเก่ง
อ่า
คุณเติ้ลฮะ
เมื่อวานครับพี่เท่งฮะก็โพสต์ Instagram เท่งunderscore มาลานะฮะแล้วก็ว่าเป็นภาพที่ตัวเองเนี่ยเข้าไปกอดลูกสาวจากทางด้านหลังแล้วก็หอมแก้ม
ก็นี่ไงรูปนี้
รูปเนี้ย แล้วก็
ก็ผมดูก็ปกตินะ
ใช่อันนี้ผมดูเป็นปกติมากแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าหัวใจคุณพ่อแต่ทีนี้มันเป็นจังหวะที่แบบโพสต์ก็คือมันเป็นจังหวะที่ไปตรงกับช่วงที่เป็นข่าวของหนึ่งจากกำลังมีดราม่า
กำลังมีดราม่าของคุณหนึ่งจักรวาลพอดีใช่ไหม
อ่า
ก็เลยหมายความว่าเอ๊ะ ทำได้ป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยระวังนะระวังคนชาวเน็ตก็ไปเตือน
ก็มี ชาวเน็ตเข้าไปเตือนนะก็มีหลายคอมเมนต์เหมือนกันบอกระวังเป็นข่าวนะอันนี้บางคนก็เข้ามาบอกว่าอันนี้เขาหอมแก้มกันแบบปกติจับแขนด้วยแต่ก็อย่าโยงไปหาคนอื่นแล้วก็ บางคนก็บอกว่าน่ารักค่ะแต่อย่าล้วงก็พอ <laughs> เนี่ยไปโยงอีก บางคนแบบจริงๆคือน่าจะตัดไปนะคือถ้าเข้าไปอ่ะคือเข้า
คือจริงๆอันนี้ไม่มีอะไรหรอก
อ่า
ก็คือคุณเท่งเนี่ยเขาก็เล่น Facebook อะไรเขาเพจเขานะแล้วก็โพสต์รูปอะไรเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องปกติมากอย่างที่ผมคุยเมื่อวันก่อนแล้วอะว่า
อืม
เรื่องกอดเรื่องหอมกันคนในครอบครัวเป็นเรื่องปกติมาก
ครับ
นะครับก่อนจะออกจากบ้านหรือเราเข้าบ้านไปลูกวิ่งมาจุ๊บอะไรเนี่ยนะมันเป็นเรื่องการแสดงความรู้สึกมันจะกระชุ่มกระชวยแล้วก็ทำให้มีแรงมีพลังในการทำงานนะแต่ว่าเอาละกรณีของคุณหนึ่งอาจจะประหลาดไปหน่อยก็เลยมีประเด็นขึ้นมานะฮะแต่อย่างคุณเท่งเนี่ยผมว่าไม่มีอะไรหรอกก็เป็นแค่ข่าวเล็กๆข่าวหนึ่งกันนั่นเอง
อืม อ่า โอ้โหว่าดูธรรมดามากเลยนะครับ
ธรรมดานะพ่อเขากอดลูกเนี่ยนะฮะเรื่องปกติมากนะครับ
ครับ